สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการชำเก๋งจีนครับเชิญรับชมได้เลยครับ
เชิญเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไม่ได้ แล้วก็ต้องโอ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีชำเก๋งจีน และก็มีเคล็ดลับมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ อยากจะบอกว่าปัญหาการชำเก๋งจีนส่วนใหญ่ที่พบก็คือ ทำมันจะทำให้รากเน่าเยอะมาก วันนี้อ้อนจะมาสอนวิธีการชำเก๋งจีนด้วยหินภูเขาไฟนะคะ จะช่วยทำให้รากนี่ไม่เน่า ลดอัตราการเน่านี่ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ อุปกรณ์ก็มี กระถางนะคะ แล้วแต่นะคะ ใครสะดวกใช้แบบไหนก็ได้นะคะ กระถางทั่วไปเนี่ยค่ะ สองนิ้ว สามนิ้วแล้วแต่นะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีอัน
อันนี้ก็เป็น
ใหญ่ๆนี่แล้วก็มีกระถางอันเล็กๆเอาอันใหญ่ก็ได้นะครับ
ดินปลูกแคคตัสนะคะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ
แม่ค่ะทำไมเราต้องมี
แล้วก็พระเอกของงานนี้ก็คือหินภูเขาไฟนะคะ อยากจะบอกว่าการชำด้วยหินภูเขาไฟเนี่ยมันทำให้
แม่ค่ะทำไมเรา ทำไมเราต้องมีดินปลูกคะ
รากไม่เน่าเลย คือเน่าน้อยมากนะคะ เพราะว่าหินภูเขาไฟนี่เขาจะมี สรรพคุณคือมีธาตุอลูมิเนียม แคลเซียม ธาตุเหล็ก และแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งธาตุเหล่านี้นะคะ ช่วยในการดูดซับฟอสฟอรัสนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ช่วยกักเก็บธาตุอาหารพืช เพิ่มอากาศในดินด้วย ช่วยไม่ให้เกิดการอับชื้นนะคะ ทำให้อากาศในดินถ่ายเทได้ดี ช่วยควบคุมอุณหภูมิไม่ให้สูงเกินไป และช่วยป้องกันไม่ให้ดินจับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ พอรู้ว่าสรรพคุณเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็มาทำกันเลย หินภูเขาไฟที่อ้อนเลือกใช้ก็คือจะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ หนึ่งนะคะ แล้วแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้ คือแนะนำให้แค่สองเบอร์นี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ เพราะว่า ถ้าเบอร์ใหญ่กว่านี้มันทำมันจะเป็นเม็ดใหญ่มากเลยอะนะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละค่ะ นี่เก๋งจีนที่เด็ดมาแล้วนะคะทุกคน เก๋งจีนแต่ละ พันธุ์นี่คือการชำนี่คือลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลย ชำคล้ายๆกันเลย อันนี้เราเด็ดอ้อนเด็ดมาให้แผลแห้งนะคะ ทิ้งไว้ให้แผลแห้งประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
คุณแม่ครับถ้าเกิดแผลไม่แห้งมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าแผลไม่แห้งมันจะเน่าครับ วันนี้น้องอูถามมานะครับ คำถามจากน้องอูครับ ใครมีคำเด็กๆมีคำถามถามได้เลยนะครับ งั้นเราเริ่มกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวสับลงไป จะบอกว่าเออสูตรของคนอื่นที่เขาชำกันเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งอ้อนมองว่าหินภูเขาไฟนี่มีราคาแพงมากเลยนะ เราก็จะใช้พวก ดินปลูกแคคตัสนี่ค่ะมาเป็นตัวช่วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ การชำเฉพาะหินภูเขาไฟอ่ะพอรากเดินดีแล้วน่ะ อันนี้เคล็ดลับจะมาบอก พอรากเดินดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องย้ายเขาไปปลูกในดินเหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิดดีเป็นก้อน ต้นไม้ที่เราปลูกจะเป็นยังไงอ่ะ
นี่เป็นก้อนก็รากไม่เดินดีครับนี่ค่ะ
เพราะว่าก้อนมันแตกสลาย
พูดต่อนะคะ ถ้าชำเฉพาะหินภูเขาไฟล้วนๆนี่คือพอรากเขาเดินแล้วเนี่ย เราต้องเสียเวลา ย้ายเขาไปปลูกในดินปลูกเหมือนเดิม ซึ่งขั้นตอนการย้ายนี่แหละค่ะสำคัญมาก ชอบทำให้รากของเขาเนี่ยนะคะ หลุด แล้วเกิดอาการเน่าได้เลยทันที เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ดินปลูกแคคตัสเลยทันทีตรงนี้นะคะ ในการชำอ่ะ พอรากเขายาวค่ะ เขาก็จะได้ สารอาหารจากดินปลูกแคคตัสเลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาย้ายนะคะ นี่ แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟไปเลย นี่ค่ะ ชัดหรือเปล่า ใส่ให้ได้ระดับประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็ชำไปได้เลย ก็คือ ชำให้เขาเกาะๆกันยึดๆกันไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องล้มนะคะ เพราะว่าล้มบางทีก็ใช้พวก เอ่อ พวกไม้พวก เชือกพวกอะไรเงี้ย รัดยึดเกาะไว้ด้วย เพื่อให้เขา ทรงตัวได้ดีก่อน เพราะตอนนี้เขายังไม่มีรากนะคะ นี่ทุกคนแค่นี้เอง ถามว่าพอทำเสร็จรดน้ำได้เลยไหม รดได้เลยค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราแผลแห้งแล้วเราไม่ต้องกลัวนะคะ การรดน้ำคือสำคัญมาก
ถ้าเกิดเราไม่ลมมันก็จะตาย
ห้าม ห้ามรดน้ำแบบชุ่ม ห้ามรดน้ำแบบชุ่มนะคะ
แม่ทำไมเรารดน้ำแบบชุ่มไม่ได้คะ
มันทำให้รากเน่าค่ะ เราแค่พรมน้ำนะคะทุกคน เนี่ยเนี่ยแหละ
น้ำยังไงอ่ะ
พรมน้ำก็คืออาจจะใช้พวกฟอกกี้หรือไม่ก็โบรดน้ำโชยเอาก็ได้ค่ะ
น้ำเยอะเกินเดี๋ยวน้ำก็เลย
แม่
การรดน้ำนี่ก็สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่ คนที่ทำให้รากเน่ามือใหม่ก็จะแบบว่ารดเหมือนแคคตัสโชกไปเลยอ่ะ
แม่คะถ้าเราไม่
นี่ฉีดไปเลยนะคะ
พรมน้ำมันก็จะตายเหรอคะ
แค่นี้เอง แค่นี้เองค่ะทุกคน อันนี้อันเนี้ย จะล้มแล้ว นี่เป็นการอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ แล้วอ้อนเอามาโชว์นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ อ้อนทำไว้หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือกิ่งๆที่หักๆเศษๆนะคะ เราก็เอามาวางๆไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอโชว์รากนะคะ ว่ารากเขาเดินดีหรือยังนะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์รากนิด นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ หนึ่งสัปดาห์เออรากเขาจะนิดหน่อยแบบนี้แหละค่ะ
นั่งไก่ ถ้าเกิดราก
เขา เขาก็จะเริ่มยาว
ถ้าเกิดตัวใหญ่รากก็จะยาว
ใช่ ข้างล่างของกระถางนี่คือเป็นดินปลูกแคคตัสนะคะ พอรากเขายาวหยั่งลงไป เขาก็จะ ไป เจริญเติบโตที่ดินปลูกแคคตัสเลย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีหินแบบเรา นะเขาก็เอากากมะพร้าวก็ได้กากมะพร้าวก็ดูดน้ำได้
ไม่ใช่ครับ คือหินภูเขาไฟจำเป็นมากในการชำนะครับ เราไม่สามารถใช้กากมะพร้าวชำได้ เพราะกากมะพร้าวเนี่ยมันดูดซึมความชื้นมากเกินไปทำให้รากเน่าครับ นี่นะคะ หลังจากอันนี้ อันนี้ก็พันหนึ่งที่อ้อนน่ะชำไว้แล้วมันเขายาวมากอ่ะ อ้อนก็เลยใช้ไม้แล้วก็ใช้เชือกเนี่ย มัดไว้ อันนี้รากเดินดีแล้วนะคะทุกคน เนี่ยเราสังเกตได้ยังไงว่าเราควรจะพรมน้ำ เราก็สังเกตดูตรงหินภูเขาไฟนี่ค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ขาวๆอย่างเงี้ย คือเขาแห้งแล้วนะคะ บางทีอากาศหนาวอย่างเงี้ย มันก็จะแห้งเร็วหน่อย อากาศ ชื้นๆก็จะแห้งช้าหน่อย ถามว่ารดน้ำพรมน้ำทุกสามวันเป็นกฎตายตัวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ เราก็หมั่นมาคอยดูบ่อยๆ เก๋งจีนนี่เป็นพืชอวบน้ำนะคะ เราเรา เขาก็ไม่ชอบแดดเยอะนะคะ เพราะแดดเยอะทำให้ผิวเขาเสียนะคะ คน คลิปนี้ใครมีคำถามก็พิมพ์มาถามได้ในคอมเมนต์นะคะ
ในคอมเมนต์ ช่าง
ขอบคุณมากนะคะ
เรา
ฝากฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดตามแจ้งเตือนข่าวสารและกดไลค์กด
ฝากกดไลค์กด แชร์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้
subscribe ให้ออมด้วยนะคะ
ไม่ ให้ออมด้วยนะให้ด้วยนะ
ต่อไปคลิปนี้นะคะเราก็จะมา
บ๊ายบาย
บายบายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย